ว่ากูเป็นแม่ คำหนึ่งมันก็เชื่อพระสองคำมันก็เชื่อพระ
ชอบทำให้เด็กเลวอารมณ์เสีย
เป็นทำนองยานาวาเรียกบุตรของราขึ้นจากตะติวา เอ เม ตาตาพ่อเอ๋ยพ่อ ชาลีสีสุริยวงศ์เยาวเรศปิยพุทธเจ้าเกิดในมงกุฎเกศกรุงศรีราชใหญ่พ่อไม่องอาจยอมยอดทอดทิ้งพระบิดาพระมนจวงจากยาคา หรือเจ้าแห่งชอบอยู่แล้วหรือนาพระสาย ใจ เราก็ เป็นขัตติยมหาสมุติวงศ์วิเศษสุดกษัตริย์มีใครที่จะมาพอตัดติเตียนเลย พระลูกเอ๋ยเจ้า ไม่รู้ดอกหรือคือพระปิตุรงค์บรรจงรักซึ่งพระโพธิญาณ
จะยังสัตว์ให้ข้ามพ้นมนุษย์ภพสงสารให้ถึงยังฟังฟ้า อันเป็นเยี่ยงอย่างยอดยากที่บุคคลใดหรือจะข้ามได้สำเภารำใดของทาง นิเทวันเอ๋ย
ครับหลวงพ่อ
ไม่งามสนิทเหมือนสำเภาวันนี้สมมุติเอาศาลาวัดหัวถนน
อ๋อ
ทองโซพลเป็นสำเภาทองขุดทองตามธรรมชา
สร้างไว้สวยทำได้ดี
ติ เอาท่านหลวงพ่อดำหรือว่าท่านอาจารย์นิวัฒน์ท่านเจ้าอาวาสสมมุติให้ท่านเป็นเจ้าของ
อย่างนั้น
เอาญาติโยมพี่น้องมานั่งฟังเทศเป็นดังพ่อคา และวาง นิดเอาการเทศที่โยมยกขึ้นโต๊ะตั้งเอาสตังแปะติดเป็นสประดุจหนึ่งว่าสินค้า
ครับ
คนลงยังลำนาวา ลองสู่ทองภาระบ่ายหน้าเข้าสู่ประตูพระนิพพานครั้นได้เลิกโหราการจะให้ลูกเทวันโห โห สักสามลาถ้าโยมง่วงนอนกลัวจะหลับก็ลุกขึ้นมาหลับกันคนละสามลา
ดีจังเล
อ่ะ
ย
เดี๋ยวพระโหโยมรับนะ
ครับ
เราลงสำเภาลำเดียวกันแล้ว
เปรียบเอา
นะ
ครับ
วันนี้จะถึงนิพพานโหให้ฟังแล้วนะจ๊ะขยับมาสิจ๊ะมารับพระให้แจ๋วแจ๋วพระจะโหกันแล้วโยมจงรับให้ดังๆ
เดดูดังดังเดดูดังเอาเดดูดังดังเดดูดัง
ถ้าใครไม่รับพระปรับสตางค์
เอาเดดูดังดังเดดูดังเอาเดดูดังดังเดเดดูดัง
ใครกลัวพระปรับช่วยรับกันดังๆ
เดดูดังดังเดดูดังเอาเดดูดังดังเดดูดัง
เฮ้ยอย่า ถ้าใครแกล้งหลับพระจะลักกระเป๋าสตางค์
โอ้
อ่ะตั้งใจให้ดี อ่ะ ตีไปตีไป ให้มันไวๆ เอ้า เริ่มดังขึ้นแล้วเริ่มดังขึ้นแล้วเริ่มรู้ตัวแล้ว โห โห โหแล้วสำเภาก็ยังไม่ลอยจับสู่ทาสำเภาก็ยังไม่ลอยละลองสู่ทองพาลาสีพายตั้งหน้าตั้งตาพายกันไม่ลีลอบึดจำบึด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 
เอาตอนนี้แซงกันไปแล้วนะตอนนี้แซงมาแล้วสองไม่ระวังไม่ตะเคียนจังหวัดแห่งจังหวัด
พายกันไม่ลีลอสำเภายังไม่ได้ถอนสมอไปไม่ได้โหไม่เอาโห
พิษณุโลก ทำไงล่ะ โอ้
เอา สะใจ
สองรอบแล้ว
โห โหโหแล้วได้สองลาสัมภาลาสีพายตั้งหน้าตั้งตา ก็ช่วยกันพายบึดจำบึด
เอาตีคู่กันมาใกล้เส้นชัยระวัง
บึดจำบึด บึดจำบึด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 พ้ายกันจนตาเหลือกสำเภายังไม่ได้แก้เชือก
เข้าเส้นชัยกันไปแล ว นั่น
ไปไม่ได้เอาโหไม้โห เอาสุดๆเลย
โอ้
อ้าว เอาละ สาธุ ที่จริงจะต้องต่อสำเภาต่อไปกันตอนนี้จะเสียเวลา
เกรงใจด้วย
สงสารโยม
หลายรอบ
เนาะเอาสักรอบนั้นก็พอแล้วเนาะ
ครับยอดเท่าไรเขียนบอก
แม่พ่อโหก็ไก่มาเลยว่ะ
มาทำไมอ่ะ
มันนึกว่าแจ้งนะเจ้า
X X X นะ เบรกฟาสต์
Eat breakfast กินข้าวเช้า อย่างนี้ต้องอารี ถึงแม่ มัดตี แม่ตีสมน กับจะปางพนา ดอนบท จรรีบจอ ระเรียง
โสม ศิวาวาดใจแม่ประหลาดชขาดชีวี เรียกกันหา พ่อชาลีพระเจ้า วันนี้ฟังแม่รำพัน
แต่ก่อนนี่เอ้ยแม่มาถึงแล้วสองลูกแก้ว วิ่งแข่งขันมารับหาบแม่ อยู่แจจันเจ้าบังคมครัน ประมาณดา
พ่อชาลีเลือกคนทราแม่กันหา
วันนี้หายไปไหน
ว่าอ่อนชะอ่อนเขากราบกลม
รอแม่จนเย็น กลับผิดเวลาหรือเป็นลมไปแล้ว
พระนมก่อนเข้าวิงวอน สวยนม
เอ๊ะวันนี้ เหตุนาย เจ้าสายใจ เจ้าตามชมแม่กลับมาถึง ซึ่งอาคมไม่ได้เคยชมสองลูกยาง
จะเลี้ยวซ้ายก็เปล่าตา จะเลี้ยวขวา ก็เปลี่ยวใจ ว่าดูนโดย ระหอยหาย เที่ยวหาไปรอบบริเว
แม่เดินทา
ณ
งโอ้ ยพรางกันแสงน้ำเนตรแดงดุจแสงเสนไม่เพียนโพ ประจบเจนรอบบริเวณแม่เดินว
แล
น
เห็นพุ่มไม
ใช่หรือเปล่า
้ตะคุ่มตะคุ่ม
ชาลี
แลเห็นพุ่มไม้ตะคุ่มตะคุ่ม
กันหา หลับอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าลูก
แล
แม่มาแล้
จะอุ้ม
ว มาเสวยนมแล้วลูก
เป็นรูปคนนางสา
ชาลีไปล้างผลไม้เลือกถวายพ่อไปลูกไป
วพระบาทน รดล ที่เป็นรูปคนกลับ มาหายไป
ว่าตาเอ้ยตา มาเอ้ยมา มาหลอกลวงฉันได้ทั้งไม้และตาจันทร์ที่ตรง เคยส่องกรดพระจันทร์ที่ตรง เคยส่องกรด วันนี้มืดหมดหัวเมฆา น้ำค้างเคยโลม โอ้ ยลมเคยพัดพาหอบบุพา สุมารีวันนี้ดอกไม้ ทำไมไม่หอม หรือเจ้าตรมตรอมตามอกมัดสี ลูกกันหา และชาลีโอกาลชนี คงจำเป็นแม่กลับมาไม่เห็น ทั้งกันหา ชา ลี หาลูกไม่เจอ
ครับ
ไปถามพระเวท
อ๋อ
ถามครั้งแรกพระเวทกำลังตกใจ
นั่น
กำลังหาวิธีที่จะแก้ความกมัตสีไม่ได้ก็แกล้งนิ่งไว้ก่อน ได้ คำเดียว ก็ หายสี เพียงพระกายบายสิโรเพ พระเนตรเม ก็มาลา
จ้า
หากพระโอษฐ์ลง หันที
วี สัญญี อุตตวัง ตรงหน้าช้าง
พระหนึ่ง ฉันทอด รัก
พี่มากค่ะ
เอ็น เอ็น เอ็น
วังเวงเหลือเกิน พี่มากขา
แล้วก็ ลงตรงหน้าพระที่นั่งนั้น แล้ว
ข้าวไม่ได้กินสักกำน้ำไม่ได้อมสักเกริกพระนางมัทรี ต้องล้มลงถลาต่อหน้าองค์พระปิ่นปกเกศพระเวสสันดร เหตุการณ์จะเป็นต่ออย่างไรติดตามรับชมรับฟัง
ตรงนี้นี่
ครับ
พระเวสสันดรท่านตกพระทัย
อ๋อ
เข้าใจผิดไปว่ามัทรีสิ้นใจตายแล้ว
นึกว่าตายว่างั้น
ญาณ
ครับ
ความรักเมีย ถึงกับลืมพระโพธิญาณ
อ๋อ
ลืมศีลสัจจะวาจาที่ให้กันไว้ ว่าจะไม่ถูกต้องกันพระองค์ลืมหมดแม้แต่ศีลอุโบสถก็ลืม
ครับ
ถลาล่างลุกพรวดเห็นลวดเดียวถึงร่างมัทรี
อ๋อ
ประคองร่างมัทรีวางบนตักไม่นึกถึงอะไรแล้ว
อ๋อ
ห่วงแต่เมียรักอย่างเดียว
ครับ
เขย่าร่างปากก็พร่ำเรียกแต่มัทรี มัตสีตรงนี้นี่จะต้องว่าเป็นมัตสีสโลก
ครับ
เพื่อให้โยมได้มีโอกาสทำบุญกัน
อ๋อ
ใครที่คอยจะป่วยเป็นโรคเป็นภัย
เออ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 
ปวดหน้าปวดตัวปวดหัวปวดท้องปวดน่องปวดหางปวดหลังปวดไหล่ปวดไปปวดมาปวดบนปวดล่างปวดนนปวดนี่ปวดปี้ปวดปวดปวดไปหมดนั่นแหละ
เออ
จะได้ล้างโรคล้างภัย
ทำบุญกันเนี่ยนะ
มาติดกันเทศล้างโรคล้างภัย
เออเออ
นะมีสมบัติพร้อมแต่ว่าขี้โรคมันก็อยู่ไม่เป็นสุข
ใช่ โรคยาปรมาราภา
ไม่ใช่เด็ก
อะไรอ่ะ
หา ไม่ใช่อย่างนั้น
เหรอ เป็นไง
เขาว่างั้นเมื่อไหร่เรา
อ้าวไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
อโลคยา
อ่ะ
ปรมาลาภา
อ่ะ
เนื้อที่ไม่เป็นโรคทำลาภได้ลดประเสริฐ
ใช่ที่ไหนเล่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ
เหรอ
งั้นที่
เอาไม่รู้นึกว่าเนื้อไม่เป็นโรค ทำลาภได้ประเสริฐ เดี๋ยวใครจะล้างโรคล้างภัยอธิษฐาน
ครับ
มาทำบุญได้
ครับ
เอาสักกรอนหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
โอ้ เจ้าแก้วการดัง มาตาย ก่อน ทิ้งพระเวสสันดร โอ ให้เปรียวใจ
ใครจะช่วยมัตสีได้ วันนี้เทศที่วัดหัวถนนก็ต้องคนหัวถนนนี่แหละให้ช่วย
เดินทางยาวกันมาได้โยด มาถึงวงกฏอรัญญวา
ทำบุญ
ยา โอ้ ที่หายเป็นทาน
โรคร้ายอะไรที่หนักจะได้เบาโรคร้ายอะไรที่เบาจะได้บางอะไรที่บางก็ขอให้มันหายทุกคน
กลับมาไม่เห็นว่าลูกหาย ร้องไห้มาหาผัว กลับถูกด่า ว่ายิงชั่ว ยจนตัวตาย
อ๋อถวายอ๋อนึกว่าจะแตกตังค์
นะ
นึกว่าโยมจะมาแตกตังค์
โอ้ย ทำบุญก็ห้ามแตกตังค์
สาธุนำเลยจ้ะ
ถ้าแตกตังค์ทำบุญเดี๋ยวพี่น้องแตกกัน
เบียร์หัวแตก
เขาห้ามเขาห้าม
อ๋อจ้ะจ้ะ โลภเยอะอ๋ออยากจะทำบุญเข้าวัดแล้วอยากจะให้พระด้วย
ก็
อ๋อ
โมทนาสาธุ
ถ้าเดินไปหาหลวงพ่อลำบากก็ฝากไว้ธรรมะเดียวก็ได้โยม
อย่าไปไว้ใจมัน
ทำไมแล้ว
อ่ะ เอาว่ามัดติตลกหรือตักท่านดำมาตักเข้ามา
เด็กวัดหัวถนนไง
เอาเขาบอกไม่ให้พรนะครับอายุมั่นขวัญยืน โตขึ้นเป็นเจ้าคนในคนในสูง
ปางนรินทร์ปินนเรศองค์พระเวสสันดรเห็นมัตสี ตีสมร มานิ่งนอนนาสาลา ประสงค์ศักดิ์พระพักเธอเพื่อดังใครมาเชื่อดวงชีวา เสียดายนุช ชุดสุดา โออัก ดิจา ว่าแสนเสียดาย สำคัญแน่ แม่มัตสีมาสิ้นชีวิตแน่จงวางไว้ ประคองก่อน ถึงช้อนกายมัตสีผู้ชาย สวัสดิ์ตวงยกเสียนนางระวางบนตักนลพิก พระ แม่พุ่มพวงว่างามดังจันทร์บุรันหลวง มาลอยรวงให้เลื่อนลอง ดูหน้า พี่ สักหน่อยอย่าบอกสมอย มาลอยเรือนนับแต่วันวิปันนประชา ธนับมาก็ครบ7 เดือนไม่เคยต้องกาย และงามเมือนมัดสี แม่เพื่อนโอ ทิยา สงสารองค์ผู้ทรงยศนะโศกรรมนะสลด วนา สงสารละพรางยกเสียนยุพา พานประทับฐาน ภูมิลำเนา แนวพนา ทิ้งโฉมไว้ นะแต่ชื่ พี่นี่หรืออยู่เอกา ต้องอ้างว้างพระวาดเพราะว่า เจ้ามาตายในเขาวงกต
โอกมัดสีเอ๋ย อยากได้โรง สักใบใส่ศพกันอุจาดสงสารพี่ไม่มีญาติเถิดโยมฉันบอกบุญเรียไร มาใส่ ในพานทำบุญกับฉัน ได้บุญแรงข้าปิดปากโลง ก็ยังไม่มีขัดสนเต็มที่พระเวทไม่ได้แกล้งอยากรวบรัดอยากจัดแจงกระเป๋ามันแห้งไม่มีแบงก์กันสักใบ
ใครจะช่วยได้บ้าง
เงินเหรียญบาทญาติโยม ต้องเตรียมเอาไว้ใส่ปากผี ข้าผ้าบังสกุลบักวาวุ่นเต็มที นิมนต์อาจารย์นิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดนี้เทศหน้าไฟ
โอ้โห ถวายให้พระผู้ใหญ่
พระเวทยากจนจริงเลยโยมจ๋าอยากตัดปัญหาทำกันง่ายๆให้เจ้าภาพกรรมการเดินบอกบุญ ถือบาทไป
คือวัดโจมัตตี
จะได้เงินเท่าไร เมาให้สับเปรอ
ค่ะ
วัดหัวถนน ไป รวย
สาธุ
เยาโยมบ้าง
ครับ
นะจริงๆมัตสีไม่ตายหรอก
มัตสีเนี่ยนะ
ตลกไปเท่านั้นแหละ
ครับ
ชา ชะ